ต้องเลี้ยงจิต เลี้ยงจิตด้วยอะไรครับท่านรู้ไหม การเลี้ยงจิตจิตชอบอะไรรู้ไหมท่าน อาหารจิตคืออะไรครับ <laughs> อาหารจิตคืออะไรครับ นะอาหารจิตอะไรครับ อาหารจิตมันก็มีนะ อาหารกายอาหารกายคืออะไร ข้าว อาหารห้าหมู่อ่ะ <laughs> อาหารห้าหมู่ อะไรโปรตีนคาร์โบไฮเดรต อะไร เกลือแร่วิตามินน้ำอะไรใช่ไหม อาหารกายอาหารกาย อาหารกาย <laughs> อาหารจิตอะไรครับ <laughs> จริงจิตกับใจมันก็ไม่ไปไหนนะ จิตกับใจมันบางทีก็นะ มันแทบจะแยกไม่ออกนะจิตกับใจนะ <laughs> ใช่ไหมฮะ มันนอกจากเราจะเอาสติไปจับมาแล้วเนาะ เราต้องมีการหลอกล่อหลอกล่อจิตอ่ะ อาหารใจ บางทีเขาใช้เรื่องของแรงบันดาลใจ จิตมันชอบแรงบันดาลใจท่าน จิตมันชอบแรงบันดาลใจ ลองแรงมันไม่ใช่แรงจูงใจนะ แรงจูงใจมันจะเป็นสมองอ่ะ สมองมันคิด การมาทำธุรกิจออนไลน์ ใช้การทำธุรกิจออนไลน์จะใช้แรงบันดาลใจอย่างเดียว ท่านอย่าไปใช้แรงจูงใจในการทำงานธุรกิจอะไรเพื่อไปสู่บรรลุความสำเร็จ ผิดเลยนะท่าน แรงจูงใจใช้กับ ธุรกิจข้างนอก ที่เกี่ยวกับเรื่องอะไร เจ้านายกับลูกน้อง หรือเฒ่าแก่กับลูกน้อง หรือ นายจ้างกับลูกจ้าง อันนี้ท่านใช้แรงจูงใจได้เต็มที่เหนียวเลยเต็มที่ของท่าน จูงใจคือการให้ตอบสนอง ให้เงินเพิ่มขึ้นถ้าลื้อทำงานเสร็จวะก็จะให้ลื้อเพิ่มเงินเดือนเพิ่มขึ้น ใช้แรงบันดาลใจไม่ได้ผล <laughs> เคยมีฮะเคยมี เขาเฒ่าแก่ก็จะชอบเอาอะไรอะให้เราไปอบรมอะ สังเกตไหม ไปอบรมไปกระตุ้นเรื่องของอะไรจิต <laughs> ใต้สำนึกหรือจิตให้มีกระตุ้นให้มี motivate ให้มีพนักงานให้รักองค์กรให้รักบริษัทอะไรเนี่ย เอาแรงบันดาลใจไปใส่เข้าไปในหลักสูตร ปรากฏมันไม่ได้ผล มันต้องเอาเงินแลกเงิน เอาเงินแลกใจ ท่านเห็นยัง ธุรกิจข้างนอกมันต้องเอาเงินแลก <laughs> มันถึงจะมีคนมาประชุมเห็นไหมเวลาเขาจัดประชุมทีเห็นไหม เห็นไหม คนไปประชุมนี่โอ้โหบางทีก็ไม่อยากไปเลยนะแต่ก็ต้องไป ไม่ไปแล้วโบนัสไม่ขึ้น เดี๋ยวเงินเดือนไม่ขึ้น เห็นไหม KPI มาแล้วทีนี้ อันนี้คือใช้แรงจูงใจ บรรลุผลสำเร็จเป็นเดือนๆไปนี่คืองานข้างนอกเนาะแต่ต่างกับที่นี่ <laughs> ธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่แรงจูงใจ ที่นี่การสร้างอาณาจักรให้เกิด passive ให้เกิดมี จำนวนคนเยอะๆอย่างท่านเนี่ย มันมีอาการเท่ากันหมดเลย ไม่มีใคร มันเป็นเขาเรียกว่า leadership มันมี5ข้อนะที่ผมเคยพูดไปเนาะ คุณสมบัติของ ความเป็น leadership มันจะต่างกับ leader ผมให้ไปเลย5ข้อเนาะจำได้เนาะเดี๋ยววันหลังต้องรื้อฟื้นใหม่แล้วเนี่ย <laughs> leadership ก็คือภาวะผู้นำ องค์ประกอบมีอะไรบ้างมี5ข้อคุยแล้วมาจบเนาะ leadership คือการทำอย่างนี้ เพราะว่าธุรกิจออนไลน์ คือธุรกิจสายสัมพันธ์จำไว้ เป็นธุรกิจสายสัมพันธ์ที่ใช้ใจ หัวใจ ใช้ความรัก ความเมตตา ความกรุณา อุเบกขาพรหมวิหารสี่ คาถาในการทำธุรกิจอะไรให้เติบโตทุกเดือนทุก เดือนทุกเดือนท่านจะเติบโตในธุรกิจอะไรเท่าไหร่ ท่านมี4ข้อนี้ มันก็มาอยู่ที่ตรงนี้สุดท้ายอารมณ์เนาะ และเรื่องของหัวใจ ท่านสร้างความรัก มันก็จะเกิดความเชื่อถือ ความชื่นชมชื่นชอบ เขาจะชื่นชอบตัวท่าน คนในออนไลน์ ใน TikTok ออนไลน์เขามาเห็นท่านเขาจะชื่นชมชื่นชอบท่าน ท่านเป็นผู้ให้ เห็นนะฮะ ผมจะให้อย่างเดียวก่อนให้เต็มให้ด้วยความรู้ ที่มีอยู่ ความรู้ในเรื่องของประสบการณ์30 ปี ทั้งการเป็นลูกจ้างประจำ10 ปี การมีธุรกิจรับเหมาอีก20 ปี การมีธุรกิจขายผักออร์แกนิก3 ปี นะและมาอยู่ในธุรกิจออนไลน์อยู่เบื้องต้นเกือบปี ผมเอาความรู้ทั้ง4อย่างนะ เอามายำ แล้วเกิดความรู้ให้ท่านอย่างเงี้ย90 เนื้อหา ท่านเตรียมเลยนะมีอะไรก็ อย่างเงี้ย แคปหน้าจอไว้ แคปได้แคป อัดเสียงได้อัดเสียง สมุดมีเตรียมจดปากกาท่านต้องจดนะ ไม่จดไม่จำ <laughs> อัดเสียงได้อัดเสียง เอาปากกาจดสมุดอันหนึ่งเนี่ย นี่ ผู้ประกอบการผมอะระดับหมื่นล้านท่านวิธีคิดเขาอะเขาให้มาปุ๊บนะผมนั่งจด ทั้งที่จดนะ ทั้งฟังทั้งจด มันยังไม่เข้าในเลือดเส้นเลือดเส้นเนื้อเลย <laughs> การฟังที่ดีที่สุดคือการ อะไรท่านมาฟังดีที่สุดคือการส่งต่อความรู้ การฟังที่ดีที่สุดแบบ 100% คือการส่งต่อความรู้ให้กับผู้คนได้100และผู้คนก็รับไปได้เกือบ ได้รู้อ่ะ และเอาไปปฏิบัติโอ้โหการฟังของคุณนี่จะเรียบร้อยแบบรบสุดยอด นะฮะ สำคัญมากเลยข้อนี้ เมื่อไหร่ท่านมีการฟังที่ 100% ท่านต้องเอาไปส่งต่อนะ ท่านอย่าเก็บไว้คนเดียว ส่งต่อส่งความรู้ไปเยอะๆเยอะๆเหมือนผมเนี่ยผมมีเนื้อหาอยู่90บท อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง ท่านแคปหน้าจอมีปากกาจด เขียนบันทึกได้บันทึกส่งต่อเหมือนที่อาจารย์แคบหมูเข้ามาแล้ว